ทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าแอนิเมชันแต่ทุกคนทราบไหมครับว่าแอนิเมชันมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ หลายๆ คนอาจจะคิดว่าแอนิเมชันคือตัวการ์ตูน แต่ไม่ใช่ครับ จริงๆ แล้วแอนิเมชันเนี่ยมีความหมายที่กว้างไกลกว่านั้นนะครับ จริงๆ แล้วแอนิเมชันเนี่ยมีรากศัพท์มาจากภาษาลาตินนะครับ จากคำว่า anima anima เนี่ยแปลว่าวิญญาณ หรือลมหายใจนะครับ ดังนั้นเนี่ยคำว่าแอนิเมชันเนี่ยจึงมีความหมายว่าการทำให้ตัวการ์ตูนหรือภาพต่างๆเนี่ยเกิดการเคลื่อนไหวอย่างมีชีวิตชีวาจริงๆขึ้นมาครับ แล้วการเกิดภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการเกิดภาพเคลื่อนไหวนะครับ มันเกิดจากกระบวนการที่เรียกว่าการเกิดภาพติดตานะครับ การเกิดภาพติดตาเนี่ยครับก็คือการที่เราเนี่ยนำภาพที่มีการเรียงร้อยอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มา play ด้วยอัตราเร็วตั้งแต่ 16 วินาทีนะครับขึ้นไปนะครับ มันก็เกิดกระบวนการที่เกิดภาพติดตาทำให้คนเราเนี่ย สามารถมองเห็นภาพนิ่งเนี่ยเกิดเป็นการภาพที่เคลื่อนไหวขึ้นมาได้นะครับ ตัวอย่างของการเกิดภาพติดตานะครับ ที่ตอนเด็กๆเนี่ยทุกคนอาจจะเคยลองเล่นกันนะครับ ก็คือการสร้าง flipbook ทุกคนนะครับตอนเด็กๆเนี่ยมีใครเคยลองเล่น วาดตัวการ์ตูนที่มุมหัวสมุดไหมครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราวาดหลาย ๆ หน้าขึ้นมา แล้วเราเอาตัวนิ้วเราเนี่ยกรีดมันทำให้เกิดภาพเคลื่อนไหวขึ้นมา อันนี้แหละครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักการการเกิดภาพติดตาที่เราอาจจะเคยเล่นโดย เล่นขึ้นมานะครับ ซึ่งกระบวนการตรงนี้นะครับเขาก็นำมาใช้ในการสร้างให้เกิดภาพเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นภาพแอนิเมชันหรือว่าวิดีโอต่างๆนะครับ คราวนี้นะครับ อัตราความเร็วที่เราใช้ในการเกิดภาพเคลื่อนไหว เราเรียกว่า Framerate นะครับ ซึ่ง Framerate เนี่ยจะมี หน่วยเป็น FPS FPS ย่อมาจาก Frame per second นะครับ หรือ จำนวนเฟรมต่อวินาทีนะครับ ซึ่งในการสร้าง ใน งานวิดีโอที่ทุกคนเห็นอยู่ในภาพยนตร์เนี่ยหรือว่าวิดีโอในทางทีวีที่ทุกคนเห็นอยู่ในโทรทัศน์หรือภาพยนตร์เนี่ยก็จะมีอัตราการใช้ Framerate ตั้งแต่ 25 ขึ้นไปนะครับที่เราเห็น ในทั่วไปนะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดู ความเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่าง frame rate เนี่ยในค่าต่างๆนะครับ ในภาพที่ปรากฏขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น frame rate 15 fps 30 fps แล้วก็ 60 fps ทุกคนจะสังเกตได้ว่าเนี่ย ยิ่งเรามีอัตรา frame rate ที่มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยภาพก็จะมีความ smooth หรือว่าลื่นไหลมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราตั้ง frame rate ยิ่งมากขึ้นนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือจำนวนขนาดของไฟล์เนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องตั้ง frame rate ให้เหมาะสมกับงานที่เราจะเลือกใช้ด้วยครับ ต่อมานะครับประเภทของแอนิเมชันนะครับเราจะแบ่งเป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับหนึ่งเลยนะครับที่ทุกคนอาจจะเคยดูตอนเด็กๆ ก็คือแอนิเมชัน2มิตินะครับ ซึ่งแอนิเมชัน2มิติประกอบด้วย มิติที่เป็นด้านกว้างนะครับ หรือด้าน Y แล้วก็มิติที่เป็นด้านสูงนะครับ เราจึงเรียกว่าแอนิเมชัน2มิติ ส่วนอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือแอนิเมชัน3มิติ ซึ่งมันจะเพิ่ม อีกหนึ่งมิติขึ้นมาก็คือด้านลึกนะครับ ซึ่งพอเป็นแอนิเมชัน3มิตินะครับ สิ่งที่จะได้ตามขึ้นมาก็คือความสมจริง มิติความลึกตื้น แล้วก็ทำให้เกิดแสงเงาต่างๆขึ้นมาทำให้แอนิเมชัน3มิติเนี่ยมีความสมจริงมากขึ้นครับ คราวนี้นะครับรูปแบบของแอนิเมชันนะครับเราจะแบ่งเป็น 3 กลุ่มด้วยกันหลักๆนะครับประกอบด้วยแอนิเมชันแบบแรกเลยนะครับ รูปแบบแรกก็คือ draw animation หรือเราอาจจะเรียกว่า traditional animation หรือ animation แบบดั้งเดิมนะครับ ซึ่งจะเป็นการสร้างแอนิเมชันโดยการวาดภาพลงไปทีละภาพ หรือที่เราเรียกว่าเฟรมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอามาเรียงร้อยต่อกัน แล้วก็ให้เกิดเป็นภาพเคลื่อนไหวเหมือนที่เป็นการเกิดภาพติดตาที่อธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนแอนิเมชันแบบที่2นะครับก็จะเป็น stop motion หรือที่หลายๆ คนเรียกว่า model animation นะครับ ซึ่งแอนิเมชันประเภทที่2เนี่ยครับก็จะเอาวัตถุที่มีอยู่จริง อย่างเช่นตุ๊กตาหรือดินน้ำมันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราใช้เทคนิคการถ่ายภาพ ซึ่งแอนิเมชันประเภทที่2นะครับสิ่งที่ต้องตามขึ้นมาก็คือจะต้องมีเรื่องของการจัดฉากแล้วก็การจัดแสงนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็นำภาพที่เราถ่ายในแต่ละช็อตเนี่ยครับไปเรียงร้อยแล้วเกิดเป็นภาพเคลื่อนไหวเช่นกันนะครับ แต่แอนิเมชันแบบที่2เนี่ยจะมีความเป็น 3 มิติ แล้วก็มีความสมจริงมากกว่าแบบแรกที่เป็นการวาดล้วนๆนะครับ และแอนิเมชันรูปแบบสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นแอนิเมชันที่ปัจจุบันเนี่ยเรา นำมาใช้อย่างแพร่หลายนะครับ ก็คือแอนิเมชันที่เป็นรูปแบบของคอมพิวเตอร์แอนิเมชันนะครับ ซึ่งทำการ ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ผ่านโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ ในการสร้างภาพเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ ซึ่งพัฒนาจากหลักการของแบบที่ 1 และแบบที่2นะครับ โดยมาผ่านที่คอมพิวเตอร์สำเร็จรูปแทนครับ คราวนี้นะครับเรามาดูเกี่ยวกับโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ ที่นิยมใช้ในการสร้างงานแอนิเมชันดีกว่าครับ อย่างโปรแกรมในการสร้างแอนิเมชัน2มิตินะครับที่ทุกคนอาจจะรู้จักหรือว่าเคยลองเล่นกันมาแล้วบ้างนะครับก็จะประกอบด้วย Adobe Flash นะครับหรือปัจจุบันเนี่ยมันได้เปลี่ยนชื่อนะครับเป็น Adobe Animate นะครับหรือในบางคนนะครับอาจจะใช้ตัวโปรแกรม Adobe After Effects ในการสร้างงานแอนิเมชันก็สามารถสร้างได้นะครับหรือโปรแกรมแอนิเมชัน3มิตินะครับที่ทุกคนเนี่ย อาจจะเคยได้ยินมาหรือว่าอาจจะเคยผ่านตามาก็จะมีโปรแกรม Autodesk Maya หรือโปรแกรม Autodesk 3D Max นะครับหรืออาจจะเป็นโปรแกรม Blender และโปรแกรมอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งในรายวิชานี้นะครับตอนท้ายที่เราจะลงในส่วนของโปรแกรมกันเราจะมาเรียนรู้ในส่วนของโปรแกรม Adobe Animate กันนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะจบคลิปวันนี้นะครับแล้วก็ไปที่คลิปหน้านะครับอาจารย์จะให้ดูเบื้องหลังการสร้างงานแอนิเมชันในแต่ละรูปแบบกันนะครับว่ามีรูปแบบการสร้างงานอย่างไรนะครับทุกคนจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับไปชมกันเลยครับ